สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ช่อง Vip tammada ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่าช่อง Vip tammada จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้า หุ้นญี่ปุ่นเช้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับ การลงทุนมันก็มีได้ มีเสีย มีผิดหวัง สมหวัง ดีใจ เสียใจนะครับ ประมาณนี้คละเคล้ากันไปนะครับ ก็นำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้ครับผม สำหรับนิเคอิเช้าวันนี้นะ ก็ จะเป็นเลข ต่ำนะครับ ต่ำ ต่ำ ต่ำมันอาจจะคู่กับสูงก็ได้นะ ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวนะครับ จืบ จืบ อ่าเห็นหน้าใกล้ๆหน่อย <laughs> เห็นหน้าใกล้ๆหน่อยเนาะ ครับผมประมาณนี้ ขอบพระคุณมากๆครับ ก็จะมานำเสนอนิเคอินะครับ อ่า ครับครับโอเคครับอ่าอ่าเราก็มาว่ากันเลยนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอย่อรูปขยายลงมาอีกหน่อย อืมเอา เดี๋ยวนะครับ อืมอืมขยับไปขยับมา ชืบเออ เดี๋ยวก็หายตัวแวบอ่าจืบสักหน่อยหนึ่ง ขอบคุณมากครับผม อ่าแล้วก็มาว่า คู่เจาะคู่เด่นก่อนนะคะอ่าคู่เด่นมาแล้ว นิเคอิเช้านะครับ วันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นบน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเน้นที่สอง สาม สี่ ห้าครับ เด่นบนนะ สำหรับเด่นบนล่างสาม สี่ ห้าเหมือนกันชนกันเลยเพราะฉะนั้นสาม สี่ ห้าต้องเน้นบนนะครับกันล่างนะ เน้นที่สามกับสี่นะครับอ่าสามกับสี่นะครับ เมื่อวานนี้มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างเนาะ สมาชิกทั้งหมด เก้าพัน กว่าคนเนี่ยมีใครได้รางวัลอะไรบ้างไหม คอมเมนต์บอกอาจารย์ด้วยนะ <laughs> จะยอมเสียค่ารถไป พร้อมกับใบสัญญาเงินกู้จะไปกู้ ถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยรางวัลที่สองก็ได้ก็ดีแล้วล่ะ รางวัลใกล้เคียงก็ดีเหมือนกัน ดีไปหมดนั่นแหละเนาะขอให้โชคดีก็แล้วกัน สำหรับท่านที่ยัง โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ จดแล้วยังครับจดแล้วยัง พูดไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆนะแต่ ชะลอเวลาให้สมาชิกทุกๆท่านจดเอาทุกตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่าต่อไปก็เป็นคู่เจาะนะครับใครไม่มั่นใจคู่เจาะของอาจารย์นะสามกับสี่นะ ตัวกันคือห้าเนี่ยใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็เอาไปรูดนะครับลุ้นลุ้นบนกันล่างรูดบนรูดล่างเลยก็ได้นะไม่ขาดทุนหรอกสามกับสี่หรือหาเด่นท่านอื่นมาชนชนกัน ถ้า ตรงกันก็จัดเน้นๆถ้าไม่ตรงกันก็จับคู่กันเลยนะ อ่าประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่าเรามาดูคู่เจาะกัน จืบอ่าอ่าคู่เจาะนะครับ คู่เจาะก็ สามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่นะครับเลือกไปเลยนะครับ อ่า สามกับสี่นะครับอ่าประมาณนี้ จดเอาจดเอาทุกตัวเลยแล้วไปคัดกรองอีกทีหนึ่งไปเน้นไปนั่นอีกทีหนึ่งถ้าไม่ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ อันนั้นก็ผ่านนะครับลุ้นลมไปรอนิเคอิรอบบ่ายก็ได้นะครับประมาณนี้ ถ้าดูมันท่าทางแป้นๆโอ้ของอาจารย์ช่อง วี ไอ พี นี่ไม่มาหรอกอะไรเงี้ยก็ ก็พักก่อนก็ลุ้นลมไปเฉยๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับอ่าที่แวะเข้ามานะครับอ่า แวะเข้ามาชมนะอ่า ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณมากๆพบกันกับนิเคอิบ่ายนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ